สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านพรรคสโลวักโซเชียลเดโมคราซีซึ่งชนะการเลือกตั้งในประเทศสโลวาเกียเพื่อที่จะขึ้นมาบริหารงานประเทศหลังจากนี้นะครับซึ่งหัวหน้าพรรคที่นำพรรคชนะการเลือกตั้งนั่นก็คือโรเบิร์ตฟิโก้ ได้ออกมาประกาศนะครับว่าวันนี้สโลวาเกียและประชาชนชาวสโลวาเกียมีปัญหาต่างๆนานาใหญ่หลวงกว่ายูเครนโดยสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้พวกเขาจะหยุดให้การสนับสนุนและช่วยเหลือทางการทหารเพิ่มเติมแก่ยูเครนนะครับเขากล่าวระหว่างแถลงข่าวตามหลังผลการเลือกตั้งถูกแถลงออกมาทั้งนี้พรรคของเขานั้นได้มีการกวาดคะแนนเสียงมาได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนพรรคโปรเกรสซีฟสโลวาเกียคู่แข่งมีคะแนนใกล้ที่สุดคว้าคะแนนเสียงมาได้ราวๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับจุดยืนของพรรคในการช่วยเหลือยูเครนทางด้านโรเบิร์ตฟิโก้ตอบว่าถ้าพรรคของเขาประสบความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาลพวกเขาจะยังคงพร้อมให้ความช่วยเหลือแต่เฉพาะในด้านมนุษยธรรมเท่านั้นเราพร้อมให้การช่วยเหลือด้านบูรณะฟื้นฟูประเทศแต่คุณรู้ดีเกี่ยวกับความเห็นของเราในการจัดหาอาวุธแก่ยูเครนเราจะไม่หาอาวุธให้กับยูเครนอีกต่อไปในส่วนของพรรคสโลวักโซเชียลเดโมคราซีนั้นเนี่ยครับได้ทำการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งภายใต้สโลแกนว่าไม่เอากระสุนแม้แต่นัดเดียวบ่งชี้ว่าพวกเขาจะยุติการช่วยเหลือด้านการทหารที่มอบให้กับยูเครนทั้งนี้ที่ผ่านมานั้นสโลวาเกียซึ่งเป็นรัฐสมาชิกของสหภาพยุโรปและนาโตได้จัดหายานลำเลียงพลหุ้มเกราะปืนใหญ่อัตราจรฮาวิเซอร์และเครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเก้า ยุคสมัยสหภาพโซเวียตทั้งฝูงบินมอบให้แก่ทางด้านยูเครนมาแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านโรเบิร์ตฟิโก้ประกาศณเวทีหาเสียงว่าพรรคของเขาจะไม่ส่งกระสุนแม้แต่นัดเดียวไปยังยูเครนหากได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งและเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนักการเมืองรายนี้ซึ่งเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีได้ให้คำจำกัดความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่งพร้อมบอกว่าเหตุเผชิญหน้าที่ลากยาวรังแต่จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นเลวร้ายลงทุกทีเราจะทำทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้เพื่อเริ่มต้นการเจรจาสันติภาพโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เขาอ้างถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพื่อที่จะต้องการให้ยูเครนนั้นเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วเขาก็กล่าวย้ำนะครับว่าการเข่นฆ่าเพิ่มเติมไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยซูซาน่าคาปูโตวาประธานาธิบดีสโลวาเกียระบุนะครับว่าเธอเองก็จะอนุมัติอย่างเป็นทางการให้ทางด้านในส่วนของโรเบิร์ตฟิโก้จัดตั้งรัฐบาลในวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา ด้วยที่ไม่มีพรรคไหนคว้าชัยชนะอย่างเด็ดขาดดังนั้นสโลวาเกียจึงจำเป็นต้องจัดตั้งรัฐบาลผสมซึ่งตอนนี้เนี่ยครับพรรคที่มาเป็นอันดับสามนั้นมีคะแนนเสียง สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นฝ่ายโปรยุโรปแต่ก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่จะเข้าร่วมรัฐบาลผสมกับในส่วนของพรรคสโลวักโซเชียลเดโมแครซีที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นอกจากนี้แล้วโรเบิร์ตฟิโก้ยังได้รับการแสดงความยินดีต่อการได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งจากวิกเตอร์ออร์บานนายกรัฐมนตรีของฮังการีผู้ซึ่งเคยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่จะได้ทำงานร่วมกับผู้รักชาติชาติหนึ่งทางด้านในส่วนของข่าวกรองต่างประเทศรัสเซียมีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะครับว่าชัยชนะของโรเบิร์ตฟิโก้และพรรคของเขาได้ก่อความกังวลในสหรัฐเนื่องจากที่ผ่านมานั้นสหรัฐหาทางรักษาอำนาจไว้กับรัฐบาลสโลวาเกียชุดก่อนตามรายงานของสื่อมวลชนของรัฐบาลรัสเซียนั้นก็บอกว่าวันนี้สิ่งที่กำลังเป็นปัญหากับสหรัฐอเมริกาก็คือเริ่มที่จะมีรัฐบาลในยุโรปนั้นถอยห่างจากสหรัฐอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ